ดีชาวกุมภ์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 20 กันยายนนะคะ คุณได้อัศวินถือถ้วย ส่วนเขาได้ Eight of Swords กลับหัว วันนี้นะคะจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในทางที่ดีนะคะ การงานการเงินราบรื่น การเดินทางก็ราบรื่นด้วย เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีปัญหาก็แก้ไขปัญหาได้ อาจจะมีการนัดเจอกันหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แฟนคุณได้ Eight of Swords กลับหัว แต่วันนี้ไพ่แฟนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการตัดสินใจ หรือว่าโอกาสที่รอคอยเนี่ยยังมาไม่ถึงนะคะ เรื่องความไม่ชัดเจนต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระมัดระวังอารมณ์ของแฟนนะคะ เขาอาจจะหงุดหงิดง่ายในวันนี้ มีไพ่ Children แล้วก็ Let Go อย่างไรก็ตามถึงจะมีปัญหานะคะ จุกจิกกวนใจก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ในอนาคตในวันนี้ก็ต้องมีการปล่อยวางนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะกัน คนโสดสนิทยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็น Eight of Swords ที่กลับหัวก็คือเขายังไม่ค่อยชัดเจนกับเราเท่าไหร่นะคะ